ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
เบี้ยแก้ครอบจักรวาลกันมนต์ดำคุณไสยเข้าตัว ศรัทธามากล้น ที่ผู้หญิงหลายต่อหลายคนนิยมบูชาเบี้ยแก้ เพื่อแก้มนต์ดำ ยาสั่งทำเสน่ห์ให้เสียผู้เสียคน จนต้องหาเครื่องรางมาพกติดตัวเพื่อความสบายใจมั่นใจ หลายๆเสียงกล่าวตรงกันว่า เบี้ยแก้ที่บูชามาเพื่อพกติดตัวนั้น สำคัญที่กรรมวิธีปลุกเสก จะต้องมีที่มาที่ไป ผ่านมือเกจิอย่างละเอียดทุกขั้นตอน และอีกประเด็นสำคัญคือ องค์ประกอบต่างๆ จะต้องครบถ้วน เพื่อกันไม่ให้ของเข้าตัว พลิกตำราทำความเข้าใจให้ตรงกัน เบี้ยแก้หมายถึง เครื่องรางของขลังชนิดหนึ่งสำหรับแก้คุณไสย มนต์ดำ ยาสั่ง ทำด้วยเบี้ยจันทร์ ซึ่งเป็นหอยทะเลชนิดหนึ่ง บรรจุปรอทเอาไว้ภายใน แล้วปลุกเสกด้วยอาคม คำว่าเบี้ยแก้มาจากคำว่าเบี้ยแก้บน เนื่องจากใช้เป็นเงินบนบานศาลกล่าว และเกิดสัมฤทธิผล ความหมายจึงพ่วงการแก้ไข จากร้ายให้กลายเป็นดี จึงมีอานุภาพทางแก้กันสิ่งอาถรรพ์ที่จะให้โทษ แน่นอนว่าหัวใจสำคัญก็คือทำให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง โบราณอาจารย์จะทำเบี้ยแก้โดยนำหอยเบี้ยมาบรรจุปรอท แล้วอุดด้วยชันโรง หุ้มด้วยแผ่นตะกั่วหรือผ้า แล้วนำมาถักด้วยเชือกทารัก หรือยางมะขวิด ผ่านการปลุกเสกกำกับ ใช้ผูกเอว หรือห้อยคอแก้คุณไสย โดยการแช่น้ำมนต์เพื่อไว้ดื่ม อาบ เบี้ยแก้เป็นเครื่องรางอันทรงคุณค่ามาแต่โบราณกาล โดยทำจากหอยเบี้ย ซึ่งบรรจุปรอทไว้ภายใน ทั้งกันทั้งแก้สิ่งชั่วร้าย เสนียดจันไร คุณไสย คุณคน คุณผี ยาสั่ง ยาเบื่อ ยาเมา พิษสัตว์ร้ายทั้งหลาย วิธีการสร้างเบี้ยแก้ ส่วนสำคัญประกอบด้วย หอยเบี้ยแก้ ปรอท ชันโรงใต้ดิน ตะกั่ว น้ำรักสีดำ หอยเบี้ยแก้ ซึ่งเป็นหอยชนิดหนึ่งที่มีลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ปลอด โบราณท่านว่าปรอท เป็นสิ่งมีชีวิต มีฤทธิ์ในตัว เป็นรองเพียงแต่เหล็กไหลเท่านั้น แม้ว่าจะยังไม่ผ่านการทำพิธีก็มีฤทธิ์ มีอาถรรพ์ในตัว พวกผีกลัวมาก จำนวนปรอทที่ใช้กรอกลงในเบี้ยแก้ จะต้องมีน้ำหนัก 1 บาท ส่วนชันโรงใต้ดิน ตามธรรมชาติชันโรงมี2ชนิด คือชันโรงบนต้นไม้ และชันโรงใต้ดิน ซึ่งชันโรงใต้ดินเป็นของอาถรรพ์ ปกติชันโรงใต้ดินอยู่ที่ไหนที่นั่นจะไม่ไหม้ไฟ ชันโรงใต้ดินมีอิทธิคุณตามธรรมชาติเป็นมหาอุดกันไฟ กันคุณไสยได้ ชันโรงใต้ดินใช้ปิดปากเบี้ยไม่ให้ปรอดหนีตะกั่ว โบราณท่านว่าตะกั่วเป็นของกายสิทธิ์ดี ทางอยู่ยงคงกระพัน ครูบาอาจารย์ท่านจะนำตะกั่วมาตีเป็นรูปหอยเบี้ย ทาบหุ้มลงไปจนแน่นหนา จานอักขระเพิ่มลงไป เป็นสื่อชักนำพุทธบารมี ธรรมบารมีและสังฆบารมี ลงมาสู่ตัวเบี้ยแก้ ทำให้เกิดความขลังเพิ่มขึ้น น้ำรักสีดำถือเคล็ดความศักดิ์สิทธิ์อีกประการหนึ่งว่าคำว่ารักมีความหมายที่ดี คือเป็นที่รักที่เมตตาของคนทั่วไป เมื่อนำรักมาย้อมหุ้มเบี้ยแก้ ย่อมเพิ่มอำนาจทางเสน่ห์ เมตตา ว่ากันว่าเสกเบี้ยจนคลานได้ กระนั้นเบี้ยแก้ที่ผ่านการบรรจุปรอท และหุ้มตะกั่วลงจาน และถักหุ้มแล้ว ถือว่ายังไม่ครบขั้นตอน เพราะจะต้องปลุกเสกกำกับ เป็นการประชุมธาตุ หนุนธาตุ เพื่อให้เกิดฤทธิ์ เล่ากันว่ามีผู้พบเห็น หลวงปู่บุญ หลวงปู่เพิ่ม แห่งวัดกลางบางแก้ว สามารถปลุกเสกเบี้ยจนคลานได้อยู่ไม่น้อย ปลอดครางในเบี้ย เรื่องที่น่าอัศจรรย์อย่างหนึ่ง ผู้ที่มีสมาธิมั่นสามารถสัมผัสได้ โดยการนำเบี้ยมาวางกลางฝ่ามือทำจิตให้เป็นสมาธิ จะพบว่าปรอทในตัวเบี้ย มีอาการไหวตัวและมีเสียงกลางเบาๆ การทำสมาธิร่วมกับเบี้ยแก้ ยังเป็นการรับอิทธิคุณ พลังอำนาจจากเบี้ยแก้เข้าสู่ตัว ถ้าเป็นโรคอยู่ เบี้ยแก้จะดูดโรคภัย ถอนออกจากตัวเรา เบี้ยแก้ของดีไม่มีเสื่อม ปกติเครื่องรางของขลังโดยทั่วไป มักจะมีข้อห้ามบางอย่างกำหนดไว้ หากผู้ใดไม่ทำตาม จะทำให้ความศักดิ์สิทธิ์นั้นเสื่อมลงไป เบี้ยแก้ไม่มีข้อห้ามใดๆ เบี้ยแก้เปรียบเสมือนทองคำ อยู่ที่ไหนก็เป็นทองคำ อยู่วันยังค่ำ ไม่ว่าจะอยู่ในใต้ถุน ใต้สะพาน ใต้ราวผ้า ไม่แปรเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่น เบี้ยแก้เมื่อเขย่าจะดังคลุกๆ อันเป็นเสียงปรอทที่กรอกเข้าไปในตัวเบี้ย กลิ้งไปกลิ้งมา เนื่องจากสามารถหดและขยายตัวตามอุณหภูมิ หากเขย่าเบี้ยแก้ตอนอากาศร้อน จะไม่ค่อยได้ยินเสียง เพราะปรอทจะขยายตัว แต่ถ้าอากาศเย็น จะมีพื้นที่ว่างในตัวเบี้ยมากกว่า เสียงจะดังฟังชัด สรุปได้ว่าเบี้ยแก้ มีคุณครอบจักรวาล คือดีทั้งทางป้องกัน คงกระพัน กันได้สารพัด เป็นเสน่ห์เมตตาทางโชคลาภอีกต่างหาก ควรจะรีบหาติดตัวเอาไว้ ซึ่งเบี้ยแก้นั้น ถ้าสร้างถูกวิธีการสร้างยากมาก เบี้ยแก้ เกจิที่นิยมกันมาก ได้แก่ สายของวัดกลางบางแก้ว เช่น ของหลวงปู่บุญ หลวงปู่เพิ่ม ท่านอาจารย์ใบ หลวงปู่เจือ สายวัดนายโรง อาจารย์ทัศน์ วัดคฤหบดี สายทางอ่างทองก็มี หลวงพ่อพัก วัดโบสถ์ และสายลูกศิษย์ของหลวงพ่อพัก ได้แก่ หลวงพ่อนุ่ม วัดนางใน หลวงพ่อคำ วัดโพปล้ำ และของวัดท่าช้าง เช่นเดียวกับเครื่องรางของขลังที่วัดถ้ำเสือจังหวัดกาญจนบุรี ก็มีเปิดให้เช่าบูชา ทั้งเบี้ยแก้ มีดหมอ แก้วสารพัดนึก โดยเจ้าหน้าที่ของวัดถ้ำเสือเล่าว่า เครื่องรางทุกชิ้นได้ผ่านการปลุกเสกมาจากเกจิอาจารย์โดยตรง ซึ่งจะมาร่วมกันทำพิธี เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่ครอบครอง ซึ่งความเชื่อเรื่องอำนาจที่เหนือธรรมชาติ มีมาแต่ครั้งโบราณ เรื่องของเทวดาและภูตผีปีศาจมีอยู่ในความเชื่อของทุกชาติในโลก แน่นอนว่าต้องรวมความเชื่อเรื่องเวทมนต์คาถาเอาไว้ด้วย เวทมนต์คาถาต่างๆนั้น นับเป็นเครื่องมือที่ใช้สนองความต้องการของมนุษย์ ให้ใช้ไปในทางด้านต่างๆสารพัด แต่เมื่อพิจารณาแล้วล้วนไม่พ้นไปจากหลักใหญ่สองประการคือ ใช้ในทางร้ายที่นิยมเรียกว่าไสยดำ และใช้ในทางดีที่นิยมเรียกว่าไสยขาว เป็นที่น่าสังเกตว่าทั้งไสยดำไสยขาวนั้น ต่างก็มีความเห็นตรงกันว่า ผู้เรียนรู้ทางเวทมนต์คาถานั้น จำเป็นที่จะต้องมีวัตถุอาถรรพ์หรือของวิเศษประเภทหนึ่งเอาไว้ประจำตัว ทั้งทางไสยขาวและไสยดำต่างมีวัตถุประสงค์ในการใช้ตรงกัน คือ ใช้ในการป้องกันตัว และใช้ทำลายล้างฝ่ายตรงข้าม นั่นคือต้องมีอาวุธวิเศษประจำตัว โดยอาวุธวิเศษนี้จะต้องมีฤทธิ์ใช้กำจัดศัตรู ใช้ทำลายล้างเวทมนต์อาถรรพ์ ภูตผีปีศาจ และป้องกันภัยจากอำนาจเร้นลับเหนือธรรมชาติได้ ศรัทธานำมาซึ่งปาฏิหาริย์ เชื่อไม่เชื่ออย่างไร โปรดอย่าได้ลบหลู่